นี่ครับที่เดิมๆครับความผิดเดิมๆครับซ้ำๆซากๆครับ เนี่ยทุกคันครับไม่มีหมวกกันน๊อคเลยแม้แต่คันเดียวครับไม่มีแม้แต่คนเดียวครับนั่นครับ ไปแล้วครับ สวนเลนขึ้นไปแล้วครับ นั่นครับ นี่ครับ ไม่เกี่ยวนะครับมาจากไร่จากนาจากสวนครับ นี่ครับ ไปครับถือมือเดียวครับมือเดียวไปครับไปแล้วครับนั่นครับ นะครับ เอาแกลลอนตั้งด้านหน้าแล้วขับรถก็ต้องมัดให้ดีครับถ้ามัดไม่ดีก็อันตรายอยู่ครับ หมวกกันนงหมวกกันน๊อคไม่มีครับ รณรงค์ใช้ดิบดีครับพื้นที่นี้ครับ อันนี้อันนี้ทำถูกต้องครับแบบนี้ทำถูกต้องครับใส่หมวกกันน๊อคคาดใส่รัดคางด้วยถูกต้องครับแบบนั้นครับ นะครับเอาตั้งด้านหน้าครับตั้งด้านหน้าครับนั่นถ้าเกิดมันหล่นลงมาก็เป็นอันตรายครับไม่แต่อันตรายแก่ตนเองก็อันตรายแก่ผู้อื่นครับ นะครับหมวกกันน๊อคก็ไม่มีไปแล้วครับขึ้นไปแล้วย้อนสอนไปแล้วครับนั่นไปแล้วครับ นี่ครับหมวกกันน๊อคก็ไม่มีครับ นี่ครับ และข้างหลังป้ายแดงป้ายแดงห้ามขับตอนกลางคืนนะครับหกโมงเย็นเป็นต้นไปถึงหกโมงเช้านะห้ามขับครับป้ายแดง ขับได้เฉพาะตอนกลางวันครับ นะครับ